Vlogging.
สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ มาจ้ะ อ่ามาเก็บผักกุมกันวันนี้ให้สามีเป็น ตากล้องนะคะ อุ้ยตาสะอ่อนยังบทันยาวดีนะเนี่ย
Hier heb je pak.
อ่าจริงๆถ้ารออีกสักสองวันนะคะ แต่มาแล้วเนาะ มาแล้วนะคะ นี่จะต้องรุ่นนี้ อันเนี้ยเล็กไป อย่างนี้นะคะ อือหือ Nog twee dagen is een mooi zijn นี่ อ่าฮะ
Maandag.
เล็กอยู่เหมือนกันนะคะ นี่อย่างนี้อย่างนี้ ข้างทางข้างทางพี่น้อง อุ้ย <laughs> ก็ยังอยากจะเลือกเนาะจริงๆรอได้อีกนิดนึงนะคะ สายตา อืม
Yeah,
อือฮะ
eight lemmings, okay.
อีกสักสองวัน อันนี้เก็บได้หมดเลย อ่า นี้ก็ยังตูมอยู่เนาะ โอ้ย ความสุขที่สุด กับการได้มาเก็บผักกุมพี่น้อง ใครยังไม่เคยกิน ใครยังไม่เคยกินต้องทดลองนะคะ อ่า เนี่ย ดอกประมาณนี้กำลังจะพอดีนะคะ ดอกอย่างนี้ช่อใหญ่ๆเนาะ
Voilà.
อันนี้ถือว่ายังเล็กก็มีผสมกันไปผสมกันไปมาแล้ว นะคะ อืม วันนี้จะเอาพอให้พอดองเลย เนาะ อุ้ยเกาะหัว
Gaat het niet?
อือ
Hm? Nee, ik speel gewoon anders wel dat geen internet nodig hebt.
อือฮึ มามาเมาแว่นตาด้วยป่ะปะ <laughs> เหลือบตาลงเมาแว่นตานะคะ พี่น้องขากำลังฝึกใส่แว่นตาด้วย ของแบบนี้จะได้กินไม่บ่อยนะคะ เออ แล้วก็จะได้กินรอบเดียว เนาะ พอเข้าบานแล้วก็จบเลย นี่คือดอกเมเปิ้ล
Easy.
อือฮะ นี่คือดอกเมเปิ้ล เลือกเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ ปากำเกสโตตัวที <laughs>
Max vliegtuig.
Grote. Grote helikopter.
นี่ โอ้เครื่องบินมาอย่างแรงเลย ป้าถ่ายเครื่องบินนี้ ว่าจะได้โอ๊ยจ้า
Wat een grote.
ย่าเอาไม่ ลงมาต่ำๆเลยนะคะ ลงไปด้านหน้านี่ก็เป็นสนามบินเนาะ
Oh.
อุ้ยมามาเต็งมันดักไปกลมตรุกนกตะเกีย
Maar.
Niet te, niet te veel pakken hier.
อะ Ja, omdat die nog klein, omdat het beetje groot. Uh-huh. เนี่ย
Nog één.
หนาวหนาวหนาว อุ้ยนะ
Was dat nog een vliegtuig of was dat een auto?
อือหือยัง
Dat is van de wind van het vliegtuig nou.
อ่าฮะ เป้าสุดเสียงเป้าสุด
Wauw, wind is zo.
วันจันทร์เดี๋ยวมาอีกรอบนะคะ เล็กๆเอ่อมันยังไม่บานเต็มที่บานได้อีกหน่อยนึงเนาะเพราะเล็กๆเกินก็ นะโอ้ย โอ้ยไม้ตบหน้าผาก
Hm, dat is hoog.
ฮะ อย่าถอดแว่นตานะคะ ลายตา อือฮะ แว่นตาไม่ใช่ป้าดึงอันนี้ให้หน่อย ป้า trek het voor mij เนี่ยโอเค เนี่ย มันต้องได้ชอบพอปานเนี้ยมันจะกำลังดีนะคะ นี่ช่อกำลังอร่อยเลยนี่ ช่อยังเล็กอยู่เนาะ อุ๊บปะตะกะ ตะกะ
Ah joh.
อึบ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 นะ
Waarom hier niet? Ik ben letterlijk hier aan bezig.
เขายัง
Met een schilder aan het spelen. Mm. Oh,
อือของกินยาก ตามฤดูกาล เห็นไหมเนี่ย ยังเล็กนะแต่แกลนปะมุดโซแซน อือฮึ โอ้ยระวังไม้ดีตา
Helikopter.
เดโซเดโซมอยเนี่ยพอดีแต่ เนี่ยกำลังพอดีอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ยังเล็กอยู่
Nog een vliegtuig. Oh, helikopter.
อ่ะ อือฮึ
Hooray!
โอ้
Oh.
มักซิมไม่ช่วยหมามาโหนเลยเฮ้ย ฮะ
Ja.
ยูไม่ช่วยหมามาโหนป้าป้าป้าซบอ่ะ
Zelfs ik kan er niet eens aan.
อ่าฮะ
Ik denk niet eens dat ik dat aan kan.
เอ้ย
En ook ben een spe-
อุ้ยลมหนาว Hoeveel graden vandaag
Uh, het is zeven graden.
ฮะ
zeven graden.
โอ้เจ็ด โอ้ยลมมา เย็นจ้อย
Allee, kom.
Het de zon.
Is genoeg.
ๆยา
Mama, daar gaat het geen goede weer, echt zo echt goede weer zijn.
ยา
Alleen geen zon.
Geen zon ja is waar. ป้าป้าอยากได้กิ่งนั้นน่ะป้าฮัลโหลเป็น trekken die deze ป้า trek naar boven.
Want het is nu veertien uur.
อื ม
Mama, het is nu veertien uur, dus het is wel een klein beetje zo, maar niet veel. En het is ook um, elf graden, mama.
เริ่มกล้าเดี๋ยว
Ja.
ตอนเนี้ย
veertien uur is elf graden.
อ่า veertien อือฮะ
En het is nu weer.
เขาบอกตอนบ่ายสองถึงจะไปขึ้นถึงสิบเอ็ดว่าสั้นตอนนี้เพิ่งแค่เจ็ด
Maar het is vier procent regen.
อ๋อฮะ โอ เค
En ik ga verder de dingen ik wat aandoen.
โอเค อือฮะ
Ja, vliegtuig.
ปีครับอันดากันนี่ trekken อืมแก๊กแก๊กฮียังได้ไม่เยอะยังไม่พอดองนกมีขนุก เออ
Nog een, ja.
Dat is hetzelfde.
นก
Kun je dan mijn internet geven?
Ja, ik ben bezig.
Oké, ja, dat is moeilijk.
อืมมันยังไม่ทันโตดีนะคะพี่น้องขาแต่ก็มาแล้วเนาะเอาหน่อย นี่เลยนะคะ เมเปิลเมเปิลอ่ากินเขาเรียกว่าต้นไม้ใหญ่
Nee.
ครับผม
Nee.
ช่วยวะสั้น ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเดี๋ยวยายจ๋าจะพาไปดองนะคะ
แม่ดูน้อย
เนาะวันนี้พอได้ดองโหลเล็กๆก่อนนะคะ ไว้กิน
แม่ดูน้อย
แล้วเดี๋ยวถ้าวันจันทร์จะเก็บอีกรอบนึงเนาะครับผม
แม่ชายดูน้อย
นี่เลยนะคะ พี่น้องขา
Ben op de boom.
เมเปิลเมเปิล
Ben op de boom.
โอ้โหฝรั่งน้อยขึ้นบนละระวังป้าป้าดีดหน้าอยู่นะ
Ja, ik zal even de...
นี่นี่ดอกใหญ่
Eh, Oké, ja, dat is goed, dat is sterk.
เลือกเอาดอกใหญ่ๆ นี่ดอกใหญ่ นะคะ อุ้ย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 ล่วงแล้วล่วงแล้วปะโซบะอุ้ยไปแล้วค่ะ
Oh god.
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่คือดอกเมเปิลค่ะ โอเคปะ